เล่นก่อน
ฮัลโหลครับครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านสู่เกม nani วันนี้เราอยู่ใน Among Us
แล้ว
โอเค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 วันนี้ไหนไหนแนะนำตัววันนี้พี่เชียร์สีแดงใช่ไหมพี่แล้ว AS สีเขียวใช่ไหมสีม่วงใครอ่ะสีชมพูใครสีชมพูใครเนี่ย
ผมเองผมเอง
สักสีดิโว้ย สีฟ้านี่ใครอ่ะสีฟ้าน้องภูมิโอเคสีเนื้อใครสีเนื้อใคร <laughs> ก็โอเคเรามาเล่นกันเหมือนเดิมนะเป็น Among Us เล่นกับคนดูนั่นเองนะครับผมน้ำมา อ้าวเป็นคนธรรมดาเฉยเลย มาเฮ้ย โหเปิดมาห้องมืดเลย Admin room ไม่มีเอ้ย เดี๋ยวเดินออกมาอย่างนี้วะทุกคน เดินเข้าไปเราจะเดินเข้าไปครับ ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> พี่เชียร์น่าสงสัย ไปไปไปต่อไป เฮ้ย อู้ อู้
โอ้ตายคน
อู้ double kill ใครตายอ่ะน้องภูมิกับใครอ่ะ
ตรงไหนบ้าง
เฮ้ยไม่ใช่น้องภูมิพี่ซีนกับใครนะ น้องภูมิอ่ะ
ล่าสุดเห็นซีนเดินไปหาโมจิ ตรงขวาบน
ผม
แต่ตอนนี้โมจิอยู่ตรงกลาง
ผมเจอศพพี่ซีนอ่ะในห้องไฟเว้ยผมกำลังเดินไปห้องไฟผมเห็นพี่เชียร์เดินสวนขึ้นไปอ่ะ เดินสวนไปทางไหนไม่รู้อ่ะ
ผมอยู่ในห้องอันนี้
ที่มาจากฝั่งขวา
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละผมมาจากห้อง admin room พี่ ผมอยู่
คาเฟ่ครับผมอยู่คาเฟ่
คาเฟ่เหรอแล้วสีขาวนี่ใครนะ สีขาวนี่ใครนะ สีขาวน้องฟิวใช่ไหมน้องฟิวทำอะไรอยู่น้องฟิวอยู่ไหนนะ
กำลังทำ quest ไอ้นี่ดาวน์โหลด
อ๋อดาวน์โหลดไฟล์ใช่ไหมที่ไหนเอ่ย
ตรงคาเฟ่ทางขวาบนคาเฟ่อะ
แล้วพี่แล้วน้องเอสอ่ะ
ผมกำลังเดินขึ้นไป ของผมมันอยู่ตรง ที่สแกน
สแกน
ก็
ต้องโหวตครับบอกแล้ว
พี่ไม่รู้อ่ะแม่งพี่กลัวจริงเพราะว่าฆาตกรค่ายแค่สองคน ไม่รู้ดิอีกสามแหละ
ใช่คนเดียวพี่
พี่สงสัยเหลืองเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวดิไม่ใช่ผม
ไม่เพราะมีแกคนเดียวเดินมา ที่เจอศพ
ไม่ใช่ผมพี่ผมออกมาจากนั้นเลยผมออกมาจาก admin room ผมลงปุ๊บผมเห็นพี่สวนขึ้นไปไง
กล้องแล้วตอนไฟดับผมดูกล้อง
อืม
เอ้ยมา ตอนไฟดับผมดูกล้องแล้วเห็นสีเนื้อวิ่งขึ้นไป
อ้าวสีเนื้อ
วิ่งขึ้นไปคาเฟ่อะพี่
สีเนื้อวิ่งขึ้นไปคาเฟ่เหรอเอ้ยสีเนื้อหน้าแปลกๆนะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้กูกดคนโหวตก่อนละ
เอ้าผมโหวต
สีเนื้อ
ชนะแล้วเว้ย GG ครับผมโทษที
ใครอะน้องเป็นอะน้องฟิว
ใช่ GG ครับ
เอา เสียแล้ว
แอบแพ้เลย
โอ้คนมันน้อยเกินฆาตกรทั้งคนเดียวพี่ฆาตกรทั้งคนเดียวนะผมว่า เร็วเปิด
เปิดไมค์หน่อย
โอ้ยเชี่ยตกใจ
มึงจะระเบิดไมค์ทำไมซีนเดี๋ยวกูก็ด่าพ่อมึงอีกหรอก มันดัง
เธอเปิดไมค์หน่อยเดี๋ยวขอร้องละ
ไม่เอาไม่ขอพ่อละไม่ขอพ่อเลยปะขอคนอื่นอะ
ทำไมพี่รักพ่อกับแม่อะ
พี่ภูมิผมจะสิงร่างพี่
มัน เตะออกห้องได้นะพี่
เออเตะออกห้องเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเธอ โอ้ยเป็นคนอีกแล้ว
ปิดไมค์เด็กๆทั้งหลาย
yes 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 เฮ้ย เอ้ยช่วยด้วย เฮ้ยจะทำแดชเสร็จแล้วเนี่ยทำไมฆาตกรไม่ฆ่าใครเลยอะทุกคนงงปะ What the fuck เฮ้ยอะไรอะ
ใช่พี่
เฮ้ยอะไรอะ
มันตายในห้องไฟอะ
เฮ้ยตายเลยเหรอเมื่อกี้ตรงนั้นนะ
โมจิเมื่
โมจิโมจิเว้ยโมจิเออโมจิ
อกี้โม
เฮ้ย
เว้ย
จิโผล่มายังไง
เดี๋ยว what
เมื่อกี้โมจิโผล่มายังไง
เออ
ไม่
เออเออโมโผล่มาไง
ผมขึ้น
เมื่อกี้โมจิเข้าไปในห้องไฟแล้วโมจิหายไปไหน
ไป <laughs> ผมว่าสองคนนี้
พี่ โม
เออ
ผมว่าพี่เจียวพี่ GTA เป็นไม่ใส่ได้ผมได้เดินคู่กันตลอดอ่ะพี่
ไอ้สัสกูเดินคู่กันมันก็เดินคู่กัน
ไม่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 
แล้วผม
รถเออ
เมื่อกี้โมจิเข้าไปในห้องไฟแล้วไปไหน
พี่โมจิครับ
เข้าเดินห้องไฟแล้วผมจะทำไฟตรงนั้นไงแต่มันไม่มี quest ผมก็เลยจะเดินกลับแต่เห็นมันปุ่ม report แล้วมีคน report ก่อนผม
โอ้ใคร
พี่โมจิครับ
ไม่ไม่โมจิเมื่อกี้โมจิเดินเข้าห้องไฟก่อนไม่ใช่เหรอ
เหี้ยเดี๋ยวกูสังเกตอะเออ มันเดินเข้าห้องไฟก่อน
เข้าปุ๊บอ่ะทีนี้ศพตอนนั้นอ่ะผมเดินแบบเดินวนที่พี่ไงผมจะเดินแบบเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาแล้วทีนี้ผมก็เดินออกแล้วทีนี้ผมเห็นศพแบบพี่ GTA พี่ซีนอ่ะ report ศพพอดีผมบอกแค่นี้แหละผมเห็นพี่ซีนอ่ะ report ศพ แต่ผมไม่รู้แหละสง
พี่โมจิครับ
ไอ้เหี้ยกูยืน
พี่ผม สงสัยพี่เชียร์พี่
อยู่ตรงไฟอ่ะ กูยืนอยู่ตรงไฟอ่ะไอ้โมแม่งเดินเข้ามาข้างในโง่ๆเลย
GTA ผมเข้าไปไงนะผมอยากรู้ไงว่าทำไฟอ่ะผมเข้าไปไงแล้วผมจะฆ่าพี่ทำไมแล้ว ผมบอกแค่นี้
ก็มันเดินผ่านศพมา
เมื่อกี้โมจิเดินเข้าไปในห้องไฟแล้วโมจิหายไปไหนแล้วอยู่โมจิก็โผล่มาหน้าพี่
เออ
เดินเข้าไปปุ๊บผมไม่พี่ผมเดินไปเดินมาแบบเข้าใจว่าแบบ เลื่อนไปเลื่อนมาไหมพี่เอ้ยรายงานใครอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนี้
เอ้าใครอะพี่
เมื่อกี้แกเข้าห้องไฟแล้วแกก็หายไป
เออเออ
ไม่ <laughs> แล้วรายงานใครเนี่ยไม่รู้ผมโหวตพี่ซีนว่ะผมรู้สึกแปลกๆกับพี่ซีนมากเลยอันนี้ผมพูดจริง
ใครอะ ไม่รู้ผม skip ผมไม่รู้
สีเหลือง
อืมอืมอืม
ผมแปลกๆกับพี่ซีนสุดๆ
ที่หัวสีเหลือง
รู้สึก
เลย
รู้สึกรู้สึก
ไม่ <laughs> พี่เจีย
เอาพี่มูฟมันซีนได้เพราะซีนยิงปืน
ฝากข้าด้วยนะพี่ซีนเป็นแน่พี่ซีน
เรียบร้อยจีจี
ครับ
เลี้ยวอะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ
ได้เวลาจดหมายลูกโซ่ไอ้เหี้ย
คนระหว่างคนไม่เปิดไมค์กับน้องภูมิเนี่ย
เออ
ไม่ใส่ร้ายกันเอง
ว่าคนไม่เปิดไมค์น้องภูมิ
วอฟฟี่ GTA เว้ย
ใครวะ
เอาไงไม่เชื่อ ไม่รู้น่าจะเรามั้งน่าจะโหวตเรา
ไปฟิน skip เราไปด้วยกัน
ตกไปไหน ดู skip อย่างเดียว โอ้ตัว
ไอ้เหี้ยโหวตตัวเองเหี้ยแล้วเนี่ยกูไม่เคยเห็น
กูใช่แหละกูว่าใช่แหละ
ไอ้เหี้ย
ลงไปด้านล่างอะทุกคน ผมว่าพี่ซีนเว้ยผมว่าพี่ซีนผมตามพี่ซีนนะเอาดิพี่ซีนน่าจะฆ่าคนนี้แน่นอนเชื่อผมเอาแล้วเล็งดูก่อน เฮ้ย อู้ อู้ เฮ้ยน้องภูมิเหรอ ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ชัดเจน ชัดเจน
ชัดเจนชัดเจนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน้องภูมิเอ้ย
พี่มันเล่นยากพี่ มันต้องปิดไฟแล้วก็ฆ่าใครคนหนึ่งอ่ะ
กูให้เวลาโหวตตัวเองเร็ว
มันต้องปิดไฟ
ไอ้เหี้ยคาหน้าคาตาเลย
แล้วพี่รู้ได้ไงนะพี่เห็นเหรอ
เห็นนี่พี่เป็นผีอ่ะ
ไม่มันแค่กดโหวตเฉย
กดโหวตไงดวง
เพราะพี่อยู่ด้วยกัน
ๆ
ถ้าจะให้รอดนะมันต้องปิดไฟ
อย่างนั้นมันฆ่าไม่ได้
ถ้าจะให้รอดมันต้องปิดไฟแล้ว
ไม่ถ้าแกวิ่งมาฆ่าคนมันฆ่าได้
โหวตโมจิทำไมอ่ะพี่ โหวตโมจิ
มันน่าสงสัย
มันง่ายเลย
น่าสงสัยยังไงวะ
พี่ภูมิ
แกหายไป
โมจิมันน่าสงสัย
น่าสงสัยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเชียร์ก็เห็นเนาะ
ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์
Yes yes เดี๋ยวไปแล้วเว้ย เดี๋ยวไปแล้ว พี่จะไม่ความสามารถเลยพี่ จะทำให้ความสามารถอะไรอ่ะ เชื่อใจไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ทำให้ข้าโอ้โหนี่พี่ซิงกับเอสเดินด้วยกัน ซิงกับเอสนี่จะเดินด้วยกันเอ้ยพี่ซิงกับพี่ GTA นี่คือจะเดินด้วยกันตลอดเลยอะไม่รู้ทำไมผมก็งงอยู่เหมือนกัน หรือจะฆ่าใครดีอะทุกคนเลย เฮ้ยได้ ไอ้เหี้ยโอ้ยทำไฟทันเหรอพวกนี้มันเชี่ยชิบหายเลย เอ้ยตอนนั้น เฮ้ยใครอ่ะเอ้ย
โมจิ
เอ้ย
ไม่เนียน
พี่
ไม่มีใคร มันไม่มีใครเลย
ไม่เนียน
อะไรพี่เดี๋ยวผมเดินผ่านแล้วมันชิดต่อหน้าต่อตาเลยแล้วพี่ไม่รู้ใครผมมองไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่เดียว
ไม่เนียนโมจิไม่เนียนไม่เนียนไม่เห็นต่อตาเลย
มึงเหยียบศพด้วยอ่ะไอ้เหี้ยมึงเหยียบศพ
ไม่ เดี๋ยว
ไอ้โมมันเหยียบ
พี่ผมเดินผ่านออก
คนพี่
ผมเดินออก
พี่เห็นโมจิปาดต่อหน้าต่อตาเลย
ไม่เดี๋ยวดิเอ้ยต้องไม่ใช่พี่ผมเดินไงผมเดินเข้าไปโดยความงงอ่ะเอ้ยเดี๋ยวดิฟังผมก่อน ไม่มีใครฟังผมเลย
พี่เลย
ให้เวลาโหวตตัวเอง3 วิ 3 2 1
พี่ได้ฆ่าผมได้ฆ่าพี่น้องภูก็โอเคแล้วพี่ผมได้ฆ่าน้องภูก็โอเค
ผมจะอยู่กับ
เห็นไหมเห็นไหม
ผมจะอยู่กับสีเขียวนะ
ไม่รู้ไม่ชี้
มันง่ายเหลือเกิน
เอ้ย
ผมอยู่กับสีเขียวนะผมอยู่กับสีเขียวปีนมาปีนมาปีนมา
ยังไม่ปีนยังไม่ต้องปีนยังไม่ต้องปีน
ชั่วร้ายพี่
แล้วน้องฆ่าพี่ก่อนไหมล่ะ
ไปจะเล่นด้วยรอแป๊บหนึ่งไม่รอคนจะเล่นด้วยเลย
เดี๋ยวไปด้วยพี่จินเดี๋ยวไปด้วย
SCWXD
เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้ว
ไม่ทันแล้วน้อง
รอตาหน้า
ตอนนั้นโอ้ไม่พี่เจีย What the fuck was that? เออพี่เจีย พี่เชียร์ครับผม เกินไปพี่เชียร์เกิน เชียร์พี่เชียร์ฆ่าผมว่ะโอ้โหเกินจับคอเลย เชียร์งาน
เหี้ยพี่เจอห้องซ้ายมุมล่างเลย
ผมว่าพี่สีดำน่าสงสัยครับ
อยู่ห้องรูดบัตร
ไอ้เหี้ยก็กูเป็นคนโหวตไอ้เหี้ย
บอก
กูวิ่งมา
พี่เขา
ผมเดินผ่านเขาสีชมพูอ่ะ
พี่เห็นเสียงพู
ผมอยู่ห้องรูดบัตร
มีอยู่ถามเสียงพูก็ได้
สีชมพู
ที่วิ่ง
ผมเดิน
พี่กำลังจะไปห้องวิทยุ
ไอ้อ่ะ
ไอ้นะ
เขาเดินออกมาที่บอก
สี
ซ้ายล่างใช่ไหมล่ะ ซ้ายล่างใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ซ้ายล่าง
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
เนี่ยมีคนมุดท่อมาตรงแอดมินอ่ะผมเห็นอยู่ มันมีสองคนในห้องอ่ะ
สีอะไร
ทั้งที่ผมอยู่คนเดียว
ไม่ไปเดี๋ยวนะ
มันมองไม่เห็น
เดี๋ยวไม่ใช่ซ้ายล่างซ้ายซ้ายขวาซ้าย
โหวตอะไรกันโหวตอะไรกัน
ขวาล่างขวาล่างไม่ใช่ซ้ายขวา
อ้าว
ไม่เดี๋ยวโหวตอะไรกัน
เออโหวตอะไรกัน
ไม่รู้ครับ เห็นเขาโหวตก็โหวต
โหวตอะไรอ่ะพี่โหวตสีอะไร
ลุงหัวสีชมพู
CDA บอกสีชมพูอ่ะพี่
A S A S N S K อยู่
เออว่ะถ้ามันเป็น
เดี๋ยวพี่เสียโอเค
โอ้โหชมพู
หมดพี่
ผมไปเอาน้ำมา
เปียว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เหี้ย
อ้าว
หรือว่าพี่สีดำ
เฮ้ยเรียบร้อยครับผม1คิวไปกระโดดท่อครับโอ้โหเจ้าช็อตนี้ก็ดีอ่ะ เอ้ามีคนรายงาน ยังไงครับ
ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
อยู่หน้าห้องกล้องพี่
เหมือนเสียงฆ่ากันสองศพอ่ะ
มันอยู่หน้าห้องกล้องอะ
ผมเดินหา
มันอยู่นะ อยู่นะ
ทั่วแล้วไม่เจอ ไฟอ่ะ
ยืนยันได้แล้ว
เอเพิ่งออกมาแล้วน้องเอก็เจอศพ
PDA กับผมไม่ได้เป็นยืนยันได้แล้ว
ของผมอ่ะผมมันนี้เดิน
ไม่ได้เป็น
สีพี่สีดำ
สวนพี่ภูมิไปผมไปอันนี้ห้องไฟ แล้วผมขึ้นมาใหม่เห็นพี่ภูมิตาย
บทอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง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 รีบโหวตอะไร
เออ ไม่รู้ครับ สงสัยไว้ก่อน
ต้องเกิดอะไร
ทำไมสีอะไร
โหวตมั่วไม่ได้ก็เตะกิน
อย่าโหวตมั่วนะ เจนซี่โหวตอะไร
โหวตเองอ่ะ
อุ้ย
อ่ะ
อุ้ยอยากเรียนโหด
พี่ดิ
ผิดใช่ใช่เป็นคนผิดเลย ไอ้เจ้าใครสีกูสองคนเนี่ย
ไม่รู้นะโหวตมาโหวตกลับไม่โกงไม่เกี่ยว
พี่ซีมาอยู่กับผมดีกว่า
อืม พี่เชียร์โคตรโหดเลย
คุณภูมิกับพี่เชียร์เนี่ยแหละ
เมื่อกี้ใครจะเดินขึ้นไปห้องอาหารอ่ะใคร
ผมไม่ได้เดินผมเดินลงไป reactor
ผมไม่ได้เดินขึ้นห้องอาหารไปที่ห้อง
ใครจะเดิน ใครจะเดินขึ้นห้องโถงอ่ะมันมีสีหนึ่ง
สีชมพูพี่สีชมพู
ไปทำภารกิจไฟ
อ่ะ
ผมเดินผ่านสีชมพูไปพี่
เออดาวน์โหลดครับดาวน์โหลดพูดผิด
ผมเดินผ่านสีชมพูไป
ผมอยู่ไอ้ตรงไอ้เนี่ย
แต่ผมไม่ได้ฆ่านะครับ
ที่มันอุกกาบาตเก่า
ผมเดินผ่านสีแดงชมพูไป
โอ้โหสีดำตายละอุตส่าห์เป็นพยาน
แล้ว ใครเขาจะเดินขึ้นไปห้องอาหารพี่เห็นอยู่อ่ะพี่อยู่หน้าห้องแอดมินอ่ะ
ผมไม่ได้เดิน
ผมอยู่
ผมเดินลงแล้วผมเห็นผมเดินผ่านสีชมพูอ่ะสีชมพูแดงอ่ะ
ไป ผมเดินผ่านสีแดงครับ
ผมเดินผ่าน
แล้วไม่มีใครไปท้ายานเหลือออกซิเจนถูกตัดอ่ะ
ผมก็เดินลงไปทำไอ้นี่ไง reactor
ผมกำลังจะไป
มันเป็น reactor พี่ไม่ใช่ออกซิเจน
เออลืม reactor ออกซิเจนอีกอันหนึ่งว่ะ
ผมเพิ่งมาจากห้องไฟครับ
สีชมพูอยู่ไหนสีชมพู
ก็เดินมาจากห้องไฟจะขึ้นไปข้างบนไปทำ ดาวน์โหลดอ่ะ
ใช่ น่าใช่แหละเพราะพี่เห็นคนเดินขึ้นไปห้องโถงคนหนึ่ง
เรา skip เราอยู่เป็นหมู่เปล่า อยู่เป็นกลุ่มอะอยู่เป็นกลุ่ม
เกินไป
ฆาตกรไม่รอดแน่นอนไปละ
มีคนมาห้องไฟแล้วนะครับ หน้าจอปุ๊บพี่จะยังไงพี่จะยังไงแกรกไหมแกรกไหมแกรกข้างไหม แกรกข้างไหมไม่ครับผม แกรกไหมแกรกไหมแกรกไหมไม่แกรกครับผมแกรกเดินต่อไปครับเดินต่อไป นี่ที่จะกดโอเคสุดท้ายก็กดนะครับ แกรกไหมแกรกไหมตรงนี้แกรกไหม แกรกไหมแกรกไหม อุ้ยสำเร็จครับผมออกซิเจนสำเร็จ เฮ้ยแกรกครับผม แกรกครับแกรก
อาชารุด
ไอ้เหี้ยพี่เชียร์แม่งก็โดดเลยเหี้ย
เลขห้องอะไรเลขห้องอะไร
อยู่ในห้อง Discord พูดคุยอ่ะ
แต่ไม่พูด
เหี้ยมึงโคตรโหดเลยแล้วฆ่าพี่คนฆ่าผมคนแรกไม่น่าต่อยยี่หมายพี่เชียร์ ผมภาษาไว้ใจเดินตามพี่นะเนี่ย
ที่ผมลืมตั้งชื่อ
เออไม่ต้องเอาแค่สีก็พอเอาแค่สี